อ่าก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องลูกป้าอามุเพื่อนมิสาทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทีมงาน ทางนาเนาะวันนั่งหลัง เอาวันนี้ก็ เป็นวันเกิดทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีสบายดี
วันเกิดทีมงาน นำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ประปั่นก็มีอย่างไร ก็มีเบนหนึ่งแก๊สเนาะมอบ
ประกอบส่วน
ประกอบโซนให้ วันเกิด พี่น้องร่วมงานเนาะพี่น้องเนาะ ขออวยพรให้มัน อันน่ะสุขสันต์วันเกิดกับเพิ่นหน่อยเนาะ ไปพี่น้องเนาะไปเบิ่งบรรยากาศกัน การกินข้าวแล้วก็ได้ บ่หลายดอกก็ สี่ห้าคนในทีมงานเฮ็ดเวียกเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอืมบ่มีแขกคนมาใส่ดอกเฮ็ดพอดีแบบว่าพอแต่ อันน่ะ เตือนแต่ละปีมาฮอดวันเกิดแล้วเนาะฮอดวันเกิดคนคนนั้นคนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สร้างสรรค์กันเล็กๆน้อยๆอยู่ป่าอยู่ดงกันนี่แหละ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะ พี่น้องทีมงาน สุขสันต์วันเกิดมื้อนี้ก็ได้ เอามีบีมีบีแก๊สนึงเอาเอาดีไม่แห้ง จะได้ใครมีรับรวย
เอาเบียร์ไหม
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
จ้าจ้า
อ่ะ กำลังจะลืม
ตลอดเลย
เอามาพี่น้องมา
มากิน
สุขสันต์วันเกิด
นักแต่งเลยนะ
พี่น้อง ร่วมงาน
อันนี้นักแต่งกล้องอะไรเนี่ย
ไปเลย
นักแต่งกล้องเนี่ย
มาเลยมาเลย
ไปตู้ตรงนี้ เวลาทำประเด็น
อืมเห็นเท่าเลยแค่มึงเกี่ยว
บัดเฮ็ดเบ็ดกินน้ำ
นักแต่งกล้องเนี่ย
มาพี่น้องมา
เอามาเร็วๆสุขสันต์วันเกิด
อยู่ดีไหม
ไปยอมให้แต่บาง
จำน้อยหมดเลย
เออ
ครับ
อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเออเป็นไปได้ใครยังมี
เอา มา เริ่มมา
เงินไหลนองทองไหลมา
ไงพ่อ
รู้หน้าที่การงานประกาศ
ปรารถนาจ้า
ที่ไปแค่ไหนหลายๆ ทำแอคขึ้นเรื่อยๆเลย
เอายังไปกับข้าไอ้ดากันเลย
ผมบุกนี่
นะ
ขายเชื่อนี่จะเพิ่นเมียนจะเฮา
ดีไม่แห้งทุกชั้นมันเกิด สุขภาพแข็งแรงเอา
อยู่ใกล้ๆกันก็กินกันนั่นเลยเนี่ย
ได้ได้ได้
เย็นเลย จัดเชียดเลย
ตัวเด็บมาไหม
มาเส้นมามา
ไป มามา
ครับนี่
เอิ้นมาสิเอฟ
เอาไหม
ซี ทางไลน์นะ
ไม่ได้ เอฟ ซี ทั้งหลายลืมนักเล่น
เอาของมึง
ที่ที่นะฮะทุกท่านสองพันคน ครับว่า ไลฟ์สดคราวหน้าให้พี่คอน มาพูดด้วยนะ เราคราวหน้าก็น้องพี่น้องเนาะเอ้พระสวรรค์ว่านะ
เออจะน้อย ตอนนี้ยังกำลังอยู่
งานไดโดก่อน
กินถึงกะกะ
เป็นหมอมาขึ้นแล้ว
ดูหน้าเขา
อายกล้องเนาะ กันแหละคอยเฮ็ดไปเลย
หน้าเขา
ครับเอาเจียวจำบอก
เดี๋ยวจานมันก็มีข่าวน้ำแล้ว
หักผ้าหักได้ห้าเหรียญ ไปเก้าสิบพันที่
อืม นี่เนาะ
หักผ้า
ซื้อได้ได้เท่าไหร่
ตามเขาอยู่เขา
อืม
นี่มาหักผ้ามันซึ้งเลย ผ้ามันซึ้ง ก็ได้เงินห้าเหรียญ เก้าสิบพัน
โอ้ดี
แปดสิบพัน
วันหน่อยลงคีบกับโบลง ลงไปหายิงนกครับ
ได้
เป็นยัง
นี่เราก็เบิ่งตลอดเราก็ยังเบิ่ง เรายังเบิ่งตัว
ไปจากโลกก็ได้สิ่งนั้นขนาดนี้ลง ตัวบางคำบางพิมพ์
ตัวที่มันมัน ตัวที่มันหาให้ปฏิเวทมันคือ
ไปรอหาซัดเห็นทางกล้วยเขาอยู่ป่า
ทางที่ลบ
ออกมาเนาะ
ขอให้ติมนึงไม่กระปุนหนึ่ง
เนาะ ปุ่นเราไม่ไปที่
มันมีอะไร
ปุ่นอ่ะมันส่วน มันส่วนปุ่นที่
หมอ
หมอตัวมา
มันก็ปุ้นเขาลงนะเขามาแบบตัวเสริมเลย
มันน่าไหม
ไปแล้ว
ตามไปหมด
มันต้องทาง
ลงเนี่ย
ตกลงมา
มาไปแก
มือแรงเจ้าของวันเกิดเอาเงินมาให้เฮา ตักตักเลย
น้อยตัวนี้
ป้าคือล็อกโอ้
เอ้า
นี่เคยได้เห็นเออ
กำลังนี้แหละตีแจ็คประมาณนี้นะ ประมาณนี้เนาะ
อ่ะ
เรดโรสยังไม่นึ่งบอลตีแจ็ค ถือพนันไม่ว่า
ลง
นอกเลยนะ
ประมาณนี้นะนี่ถือ
ไปหมดแล้ว
ว่าคันใจว่าเนี่ยคนละยังไม่พูดถึงคนละกันลงก่อน
เมาแล้วกินย้อน
มดบ้อง
สามแก๊สคนเมื่อสามสี่คน
แล้วลักษณะว่า
เขายังเมา
นั่งเดียวอยู่ต่างตก
ดีแล้ว
เออก็เลิกก่อนนะ
ยันไปอีก
แก๊สเปล่า
ยังใครที่ชิมังแต่ว่า
แล้ววันที่ตื่นขึ้นนะเนาะเราตรงมาวันที่ตื่นแล้วจึงจังหวะยำนี่เนี่ยนะเลิศเขากองกินเลย
โอ้โห
เมาเมาแน่
แล้วมือทางหนึ่งกำให้เพราะว่างนะ
เป็นโรคขนาดนั้นเหรอ
กันว่ากันว่าตายที่ว่า
เขาอะไรนี่นะ
เป็นโรคขนาด
เขาเขาที่ว่าเพื่อนนะ
แล้วจะว่าลบไปอะไรที่อยู่เลยมือนั่งยังกำได้ไหนเต็มวัดอยู่โอ้กำลังวิทยาว่านั่นยา
อ่ายกมาทาง เอฟ ซี ทางไลน์เลยเด้อ
เอา
อ้าว อยู่ดีไม่แห้ง สุขสันต์วันเกิดมานี่
เห็นไหมว่า
เห็นหมดแล้วเห็นหมดเลย
เว้นจะเฮ้าเลย
เอาเทียนมาตายสิมันเกิดแค่มันบอกว่าคำว่า
มีแต่เอาแก๊สถ้าเทมันมามันเมื่อไหร่
มีดเลย
โอ้โห ความจริงนะ
เป่าได้เป่า
เว้นบ่ได้
เดี๋ยวแล้วตาย
เพราะมันเด้งเบิดแล้ว
ตายก่อนจับ
เออเขียนทำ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 มา
ตามนั้นแล้ว
ตามปกติ
ไว้แต่อยู่ที่หยดนี่แรง
ลืมยังมาโอ้
มันใหญ่แค่ไล่มันใหญ่แค่ไล่ไว้ใช่ไหม
ติดตาม
ขึ้นเราได้
เออตอนประมาณสิบโมงแล้วเห็นกลิ้งจะมาโทรศัพท์ให้พูดว่าอ๋อมันยัง โอ้มากินจวดโอ้ยเนี่ย
เอาเลย
เพราะมันไม่ใช่มันเท่านั้นเลย โทรหาหมอเขาว่าเอาอันนั้นมาหน่อยแต่วันนี้เขาลืมกินจวดหมอเขาหามาเวรมันไม่เอาปิดคนโอ้
โอ้ถูกบ่ได้
แต่ว่า
ตีบ่แห้ง
แล้วก็ยานนั้นมันแน่
บ่แห้ง
มันไม่ติด
จะได้ไม่ได้แค่ละเดือน
ต้องเสียระยะทาง
ไก่ปิ้งไก่สโนมาแค่ปิ้งเดียวจะดับไป โอ้ มันจะไม่ได้เห็นเลยปิ้งไก่
ไม่เป็นไรเนาะไก่
ติดเชื้อติดเชื้อ
ธรรมดามันฟาร์มมันไปเลี้ยงง่ายๆเขาไม่ให้คนนอกเข้าแล้วทำไม
คือบ้านท่านไก่ในบ้านเขาตายหมดแล้วหมอนั่น ข้ามฟากไปเลี้ยงอยู่ฟากนั่นท่าน มันเป็นอย่างไร มันขั้นน้ำแล้วมันบ่ตาย
บางก็แม่ด่านัง
เอาแก้ว
งอน
ตายมันไก่เชียงมันเป็นอย่างเนาะ ไก่เชียงอยู่ฟาก
เอาทางไปเนาะ
มันขั้นน้ำแล้วครับก็ตาย อ้าวงงไปซุ่มมัน เขาเลี้ยงอยู่ในบ้านมันแพ้ในบ้านจะตาย
ยังพยายามเลยนะ
แก้วไหม
มันไม่แค่ก็แม่
เออนั่นนั่นแก้วไหม
อันนั้นไม่ใช่ให้มดเด้อใครฟองอะไรเด้อให้น้องติดตามประมาณประมาณเลย
ของที่มาพันบ่ได้
เป็นที่สองแล้วก็ได้
คืนนี้ได้
นั่งอยู่ไหน
ก็กินไม่ได้ยาก
อาจารย์บังคับให้หมอ นอน
ไม่ขาดยอมเลย ไข่ไข่ไหมเลยน้อยด่ะ
เสียดาย
ได้ได้
กำลังเมื่อมากินข้าวเราลืมเลย
แน่ว่าพระเจ้าไปแล้ว
พยายามรักษา
มาหมอเคยเมาแล้วบ่
มาตัวเนี้ยมา
มันมีอันที่ไปยังกินเหล้าโอ้ยแม่มันลืม
ไป มามามา
มามาแม่
เอาแม่ดูร้านมาแม่
มาแม่
ดูลำกันย่านนั้น ยังพอละ เอา กินกินกิน โอ้กอกนี่ของแท้เลยนะ จะรู้มึงจะจกกินมันแม่ขาวๆไว้กูกินนะ โอ้ รอ
กินกันได้ขาวๆได้ แต่ละคนเขาจื้อมัดชื่อเขาแต่เขาบ่จื้อชื่อเขา
เออโตกับคนดัง
ได้กิน
เขาจื้อมัด บ่จื้อเขา
คือนั่นนั่นซิโคไข่บ่
บ่สิใช่นะ
กลัวนะกลัวนะทำกลัวเฮาเมียนจะเขาเปลือกเบิดได้
ไข่ดิบบ่
ก่อน
เฮ้ยเจอว่า
มา
เอา
มีตลาดเลย
แน่นอนครับ
ไปเลย
ถามไว้
ใส่ทางนี้
อันนั้น
ทำไม
อันนั้นไม่ได้ได้เงินฟองน้ำนะ คือเขานะ ของเรื่องเลย
เอาเรียนก่อนเอาเรียนท่านหาแก๊สเลย
ทีนี้เอา
มันมีเลยเอาวะ
เขาเจ้าเอาไปแล้วทีนี้เอา
เขาอีกคืนนะ
นี่เลย
เออ
จะลูกทุกคนแรกเนาะ
คือกัน
เออ
เออ
มีกล้องอยู่
มีคนใช้เขา
ได้เลยเจมันอย่าง
ว่ากินแล้วว่าแข็งตึ้งเลยเนาะ
เจมันอย่างเราไม่ได้มันลาก
พวกยูจักนั่นก็เซอร์เราคอนเนาะ
อ้าวคุณตลอด
ตลอดได้คำนึงไม่
ไปแล้วแม่นผ่านเพี้ยนไปมันก็ไปเลยป้าไปตลอด
เสียดาเนาะเห็นมันเก่ง
เพี้ยนไป
นั่นจบ
มี
แล้ว
มีกระปุกบอกบอกเอฟซีแม่ไปยังย่องเยื่องเยื่องก็เลยยากบอก
บอกแหละอาหาร
เมนูอาหารนี่ก็มีกระปุ้นไปหน่อย มาจากห้องอาหารเถอะ
มีกระปุ่นมีไข่แหละ
มีไข่ข้าวก็มี เปลี่ยนอาหารไปเลยพี่น้องเลย
ดูไปเรื่อยๆอืมพวกนี้งับเลย
งับลองก่อนทางไอซี่กันแม่
เออเออกินอาหารเอฟซีเนาะกินนะ
อย่าเห็นคำน้อยนะคำใหญ่นะ
กินมัน
มาพริกก็คุยใช่คุยใช่โลก
ตั้งก้อนนั่นตั้งนั่น ทุบที่นั่น
เดือแล้วแล้ว ตายพ่อว่าเป็นลูกพ่อไปว่าก่อนก่อนพ่อ
เหมือนเป็นมันใจ
เขาเข้า
น้ำตาคู่โค้โค้
ว่าจอย
เพื่อนว่าเป็นแบบ
มันส่ง
วาง
ห
หวานเป็นน้ำหิน
เป็นน้ำหินมาส่งแรงมันมันกับมือเปล่า
จะเริ่มแรกจะมาที่เขาปวดปากนะ
เออเท่เลย ลูก
เอาแล้ว
เฮ้ยบอกว่า
เอานะคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องก็ต้องไปเนาะพบกันคลิปหน้าเรื่องนี้ขอบคุณขอบใจทุกกำลังใจทุกเมนทุกแซ่ทุกคำอวยพรบ๊ายบาย
บาย